สวัสดีครับพี่น้องครับ กลับมาพอกันอีกคือเก่านะครับเมื่อนี้ พ่อน้องพัดนะครับเกษตรก้าวหน้า ห้าจี ดำหน้าเจ้าของนะครับ เมื่อนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับ เดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ ได้เริ่มดำหน้ามือเลิกงามย่ามดีนะ ดำวันแม่เกี่ยววันพ่อ กล้าได้หนึ่งเดือนพอดีนะครับ ก็เลยได้ดำตั้งแต่มือว่านแล้วครับมือว่านมาซอยกันหลายนะครับสิบกว่าคนเนาะ คนอื่นเขาเป่งน้ำเขานะครับแต่ว่าพ่อน้องพัดนี่ต้องสูบน้ำออกนะครับ เพราะว่าสิให้เขาตั้งโตก่อนเนาะ นี่นะครับต้องสูบน้ำออก นะตอนนี้ ก็สูบออกเมื่อคืนแล้วเนาะ ก็สิเน้นจับหน่อยดำห่างนะครับ เนี่ยไปก็จะเห็นแต่หล่องรถนะครับทกข้องรถเนาะ เป็นอย่างจังมีข้องรถเพราะว่ามือว่านนี่ให้คนขึ้นหลังรถแล้วก็ล่องจิ้มเบิงนะครับมันเร็วแห้งนะพี่น้องไว นะแต่ว่าเนื่องจากมีแต่สุภาพสตรีเนาะ ขึ้นท้ายรถแล้วก็จับจิ้มจับจิ้มเนาะ ว่าเสียงให้ดำจักสี่หาแถวแต่ว่ามีแต่คนอ้วนๆก็เลย ได้สามแถวก็เลยต้องใส่คนไปส่อมเพิ่มนะครับ ก็คือสับวางเนาะ กันหน้าตาสิบ่ใครงามปานใดนะครับเนี่ยมึงไกลๆก็คือว่าดำเต็มหน้า พื้นที่แปลงนี่อยู่ประมาณหกไร่นะครับ หกไร่ทั้งลกกาทั้งดำนะครับเมื่อวานนี้เนาะ เบ็ดเสร็จ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็ไปซ่อมแน่หม่องใดที่ซับวางบ่ถึงเนาะเมื่อวาน น้ำที่ไหลแน่นะครับเมื่อวานบ่ได้สูบน้ำออก พอดีดำแล้วก็เลยมาสูบน้ำออกนะครับก็เลย เพื่อป้องกันหอยเชอรี่สิกัดกินน้ำนะพี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญ ก็คือจังว่าสีเฮ็ดให้มันตั้งโตได้ก่อนเนาะ ก็ อีกจักครึ่งเดือนนะครับเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงสิบห้ามื้อเนาะว่ามันสิเป็นจังได เพราะว่าหน้านี่เกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฮ็ดมาสามปีแล้วเนาะโดยใส่ แต่ ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ตะเฮานะครับบ่มีปุ๋ยเคมีเขามาผสมตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ตกกาก็บ่ได้ใส่ เคมีนะครับบ่ว่าแต่ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าหอยสิบ่ใส่นะครับ ในนี่ตาเฮาก็สิเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเป็นหลักเนาะ เออก็ให้มันกินแน่นะครับ หัวหอยกิโลละร้อยนะครับเข่ากิโลละสิบบาทเนาะ ก็เลือกเอามื้อนี้ ให้ทีมงานเพิ่นมาซอยดำอีกนะครับมื้อนี้คือสิแล้วล่ะเนี่ยมึงอาจสิเห็นแต่น้ำเด้อพี่น้อง เพราะว่าดาสิดำห่างเนี่ยนะครับ เพราะว่าเน้นดำห่างไว้เนาะ โอเคนะครับเอาไว้พอกันคลิปต่อไปคลิปหน้าเนาะอีกสิบห้ามือพอกันอีกทีหนึ่งพอน้องพัดสิได้มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ หน้าอินซี่ดำดำน้อยนะครับ เออดำห่างจับน้อย สิเป็นจังไดนะครับเออ เออดูสวนป่าเงินล้านนะครับโดยใส่เข่า เอ่อ มะลิลอยหานะครับได้สายพันธุ์มาจากเอ่อลอยเอ็ดนะ พอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ